เขียนชื่อนามสกุลไปค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บริษัทเราก็ยังเปิดรับสมัครแบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามา
ทะเบียนบ้านหนู
ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ
ที่เดียวกันนะ
แล้วก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้
ครับ
เราก็จะมีแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์บริษัทหยุดนะ ปฏิทินเป็นสีแดงก็หยุดนะคะ ก็จะมีทีมงานคอยดูแลแบบนี้นะคะ ทำเอกสาร เซ็นสัญญาบิน ห้องวีซ่า ก็จะมีห้องวีซ่านะคะ แล้วก็จะมีเซ็นสัญญาบินอยู่ห้องนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นห้องแบบนี้นะคะ เป็นสนาม ทดสอบนะคะ จะมีการตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน เดินเดินเข้าไปด้านในเลยค่ะ เดินเข้าไปเลย เปิดประตูขวามือนะ
เอานี้เลย
เปิดได้ทางเดียว
ไปเดี๋ยวตัวลูกเอาขอตังค์ไปแล้วกันนะถ่ายโลนึงนะ ยิ้มนิดนึงนะ ยิ้มสวยๆนิดนึง